ชื่นชมยินดีที่เราได้มาพบกัน ร่วมผูกสัมพันธ์เธอฉันเราเป็นพี่น้อง ศิษย์พระคริสต์แท้จริงให้รักปรองดอง เราทั้งพ้องต้องยึดให้มั่นเอาไว้ ทุ่งนากว้างไกลแต่ผู้รับใช้มีน้อย เฝ้าแต่รอคอยวอนขอคนงานเพิ่มเติม สังคมวันนี้เฝ้ารอคนช่วยส่งเสริม ช่วยกันเพิ่มให้ความดีก้องลือไกล พวกเราคารวาสแพร่ธรรมบำเพ็ญตนเข้ามาฝึกฝน ร่วมแรงร่วมใจเพื่อรักรับใช้ ประกาศข่าวดีด้วยชีวิตอุทิศตนเพื่อพระราชัยจุดหมายเพื่อชีวิตคริสตชน อาจมีบางครั้งพลาดพลั้งต้องขออภัย หนทางยาวไกลแต่มีเราเพียงเท่านี้ ผู้คนมากมายรอผู้ประกาศข่าวดี ภาคภูมิใจที่ได้เป็นคนงานพระองค์ ชื่นชมยินดีที่เราได้มาพบกัน ร่วม ผูกสัมพันธ์เธอฉันเราเป็นพี่น้อง
bye bye ด้วย
ศิษย์พระคริสต์แท้จริงให้รักปรองดอง เราทั้งพ้องต้องยึดให้มั่นเอาไว้ ทุ่งนากว้างไกล แต่ผู้รับใช้มีน้อย
จะได้กินไหมเนี่ย เอาหวัดดีหน่อยหวัดดีหน่อยหวัดดีท่านผู้ชมหน่อย
เฝ้าแต่รอคอยวอนขอคนงานเพิ่มเติม สังคมวันนี้เฝ้ารอ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้แล้วครับ <laughs> พาอ่าฆราวาสแพทย์ธรรมรุ่นที่สิบเอ็ดมา เยี่ยมเยียนสัตบุรุษที่วัดนักบุญอัญญาลาซอนต้านะครับ ก็เพื่อที่จะ ได้ทำความรู้จักกัน แล้วก็เป็นการถามสารทุกข์สุขดิบ แล้วก็เป็นการส่งเสริมแบ่งปันความเชื่อกับกันและกันด้วย เป็นการฟื้นฟูทั้งชีวิตคริสตชน แล้วในโอกาสเดียวกันเราก็จะได้เยี่ยมพี่น้องต่างความเชื่อด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็มีพี่น้องต่างความเชื่ออยู่ด้วยนะครับ
ค่ะเจ้าวัดสวัสดีค่ะ คุณพ่อ คุณพ่อ วันวันนี้วันนี้เขามาทำอะไรกันคะเนี่ย
ที่ไหน
เนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยเขามาทำอะไรกันคะ
อ๋อก็มาวุ่นวาย
เขามาวุ่นวายนะคะ มาเยี่ยมเยียนมาเยี่ยมเยียน ค่ะ เรามาติดตามกันเลยนะคะ ว่าวันนี้จะมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเหตุการณ์เบื้องหลังนะคะ ที่ว่าแต่ละคนก็มาช่วยกันนู่นนี่นั่นวุ่นวายกันไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้อะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย
เพิ่มเติม
ค่ะ
สังคมวันนี้เฝ้ารอคนช่วย
ดู มีตรงมีเตาด้วยมีเตาผีสิงด้วย
ช่วยกันเพิ่ม
เอานม
ให้ความดีก้องลือ
นมวันนี้วันนี้บ้านเจ๊พรเอานมมาต้มเลี้ยงด้วยนะ
พวกเรา
แล้วเตาอยู่ไหนอะเจ๊พรจะต้มตรงไหน
บำเพ็ญตนเข้ามาฝึกฝน ร่วมแรงร่วมใจเพื่อรักรับใช้ ประกาศข่าวดีด้วยชีวิตอุทิศตนเพื่อพระราชัยจุดหมายเพื่อชีวิตคริสตชน
ดีค่ะ
อาจมีบางครั้ง
สวัสดีป้าน้อย
พลาดพลั้งต้องขออภัย
อันนี้ อันนี้ลูกศิษย์นะคะเขามาช่วยแจมอันนี้ลูกศิษย์อันนี้ป้าค่ะ
หนทางยาวไกล แต่มีเราเพียงเท่านี้
ได้ทำค่ะ
ผู้คนมากมายรอผู้ประกาศข่าวดี
ก็จะวุ่นวายนิดๆนะคะ
ภาคภูมิใจที่ได้เป็นคนงานพระอ
วันนี้ อ่ะอันนี้อันนี้มาวุ่นวายที่นมแล้วค่ะ
งค์
เป็นเรื่องของนมแล้ว อันนี้เป็นเรื่องของนมแล้ว อันนี้อันนี้นะคะ คนนี้นะคะไม่น่าคบนะคะ เพราะว่าเป็นคนใส่ไฟ
ชื่นชมยินดี ที่เราได้มาพบกัน
เป็นคนใส่ไฟนะคะ
สัมพันธ์เธอฉันเราเป็นพี่น้อง
ส่วนอันนี้น้องแดงสวัสดีค่ะ
ศิษย์พระคริสต์แท้จริงให้รักปรองดอง
แม่ยอมค่ะนี่แม่
เราทั้งพ้อง
นี่ลุงม่วงนะคะสวัสดีค่ะลุงม่วง
ต้องยึดให้มั่นเอาไว้
ลุงม่วงอายุเท่าไหร่แล้ว แปดสิบหกนะคะ ยังเก่งอยู่เลย
กว้างไกล แต่ผู้รับใช้มีน้อย
นี่คุณอีทนะคะ
เฝ้าแต่รอคอยว่าขอคนงานเพิ่มเติม
อันอันนี้เขาต้องมัดใครคะเนี่ย
สังคมวันนี
ไหนไหนพี่แคทอยู่ไหนพี่แคทมาโชว์หน้าหน่อยเด้
้เฝ้ารอคนช่วยส่งเสริ
นี่นะคะ คุณแม่
ม
อ่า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 นำเสนอ
ช่วยกันเพิ่ม ให้ความดีก้องลือไกล
ข้าวต้มมัดนะคะฝีมือแม่แป๊วไม่ได้มาร่วมลงพื้นที่แม่ฝากมาเพื่อให้เพื่อเพื่อเติมพลังนะคะ
พวกเราฆราวาสแพร่ธรรม
จะได้ให้ออกพื้นที่ได้
บำเพ็ญตนเข้ามาฝึกฝน
ค่ะ
โอ้ยกลับไปบอกแม่
เออ
ร่วมแรง
อะไรนะเดี๋ยวคราวหน้าทำเพิ่มสองกิโล
เออ
ร่วมใจเพื่อรัก
ขอพระอวยพรตอนนี้ทำ
ปีเนี้ย
รับใช้
ปีเนี้ยกินข้าวต้มมัดกันทั้งเดือนทั้งปีเลย
ประกาศข่าวด
ไม่ไม่แยกีจ้ะทำได้แต่
ด้วยชีวิตอุทิศตนเพื่อพระราชัยจุดหมายเพื่อชีวิตคริสตชน
ส้มสวัสดีก่อนแล้ว ดีค่ะ นะ
จะติดตามมาด้วยคน
ได้ไม่เป็นไร
บางครั้งพลาดพลั้งต้องขออภัย หนทางยาวไกล
คนกินก็กินไป
แต่มีเราเพียงเท่านี้
คนทำงานก็ทำไป ของคุณนายนะโอเค
ผู้คนมากมายรอผู้ประกาศข่าวดี ภาคภูมิใจที่ได้เป็นคนงานพระอ
นมนะคะ อันนี้นมสดๆนะคะนมนี่บ้านพรอ่า
งค์ ฆราวาสแพร่ธรรม
อันนี้นมนมจากวัวเจ๊พรนะคะนมจากเต้า
ร่วมใจรับใช้มวลชนชิโยชิโย
นมตอนต้านะคะ อันนี้ อันนี้เจสั้นนะคะ เจสั้น ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนม อันนี้อันนี้ป้าแก้วนะคะป้าแก้วมาเป็นแม่ก๊วยของเรานะคะป้าแก้วเป็นสัตบุรุษของวัดนี้นะคะมาเป็นชายเป็นแม่ครัวประจำมาสอนต้ามาช่วยแล้วก็ป้าอะไรคะ ป้าแหววเอามาสวัสดีนะคะสวัสดีท่านผู้ชมนะสวัสดีนะคะนี่ป้าแหววนะก็มาเป็นทีมงานมาช่วยกันเขาก็เป็นเป็นสัตบุรุษของวัดนี้นะคะเขาก็มาช่วยมาช่วยอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะ
แท้จริงให้รักปรองดอง
ค่ะนี่ก็คือ ที่เตรียมมากันนะ
เราทั้งพ้องต้องยึดให้มั่นเอาไว้
อ่ะ นมต้มเสร็จยังนมต้มเสร็จยังอันนี้นะแม่กินได้เลยนะน่ะ
ทุ่งนากว้างไกล
เออเนี่ยเนี่ยกินได้เลยเนี่ยเดี๋ยวมีนมต้มนั่นน่ะ
แต่ผู้รับใช้มีน้อย
เออเออนี่ไงแม่มีนมนมสดๆเลยนั่นน่ะ
เฝ้าแต่รอคอยว่าขอคนงานเพิ่มเต
ฝนตกนะคะฝนตกินะคะ
ม สังคมวันนี้เฝ้ารอคนช่วยส่งเสริม
อีเดือน
ช่วยกันเพิ่มให้ความดีก้องลือไกล พวกเราคารวาสแปรธรรมบำเพ็ญตนเข้ามาฝึกฝน ร่วมแรงร่วมใจเพื่อรักรับใช้ ประกาศข่าวดีด้วยชีวิต
อ่ะมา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 
อุทิศตนเพื่อพระราชัยจุดหมายเพื่อชีวิตคริสตชน